มาดูวิธีทำความสะอาดสะดือของทารกแรกเกิด ด้วยตัวคุณพ่อคุณแม่เองที่บ้านกันค่ะ โดยปกติทั่วไปนะคะ สะดือของทารกเนี่ยจะหลุดภายใน สอง สัปดาห์ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดอย่างดี อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ
Cotton bud หัวเล็กของ Baby Moby สำหรับเช็ดสะดือ cotton bud หัวใหญ่ไว้สำหรับเช็ดใบหู สำลีก้อน sterile แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มาดูวิธีการเช็ดสะดือของทารกแรกเกิดกันค่ะ หนึ่งนะคะ ให้ใช้สำลีก้อนชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณฐานสะดือของทารก เช็ดวนออกข้างนอกประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะ สอง ให้ใช้สำลีก้อนที่สองนะคะ ชุบแอลกอฮอล์ค่ะ และมาปาดบริเวณขั้วสะดือของทารกนะคะ ปาดจากโคนสะดือขึ้นมาบริเวณบนสะดือดังในภาพเลยค่ะ สาม นะคะ ให้ใช้ cotton bud หัวเล็กๆของ Baby Moby นะคะ ชุบไปที่แอลกอฮอล์ค่ะ และมาเช็ดบริเวณซอกสะดือของทารกแรกเกิดได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเช็ดซอกสะดือของทารกแรกเกิดจนกว่าจะสะอาดได้เลยค่ะ ขั้นตอนการเช็ดสะดือของทารกก็มีเพียงแค่นี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเช็ดสะดือของทารกได้สองเวลาก็คือช่วงเช้าหลังอาบน้ำและก็ช่วงเย็นหลังอาบน้ำนะคะ